สวัสดีครับพี่น้องวันนี้จะพามาเบิงเครื่องซักผ้าเก่านะครับก็มันเก่านะครับมัน ใส่ มาโดนแล้วนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้อีสานล้านแปดก็เลยว่า จะมา งัดเบิงนะครับว่ามัน มีหยังข้างในนะครับเนาะเพราะมันปล่อยน้ำบ่ค่อยดี นะครับสำหรับคนใดที่มีปัญหาเรื่องการ ปล่อยน้ำออกหรือว่าอยากล้างถังนะครับตัวนี้ใส่มาหลายปีแล้วนะครับน่าจะประมาณ10ปีแล้วบ่ทันได้เคยล้างถังจักเทื่อนะครับเดี๋ยวมื้อนี้เราจะมา ล้างถังกันนะครับเนาะอุปกรณ์ที่เรา จะมีก็คือ ไขควงครับเป็น ไขควงแบบนี้นะครับเนาะ นะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมี ตัวหมุน ก็มีหลายเบอร์ ก็จะเลือกได้หลายเบอร์ครับแต่ว่า เราเบิ่งจากลักษณะซะก่อนว่าเราสิเลือกเบอร์ใดนะครับแต่หลักๆก็สิเป็น ตัวที่2นี่นะครับนะใส่ตัวที่2อาจจะบ้านเบอร์10ครับถ้าจำบ่ผิด ก็จะมีเหล็ก นะครับ เป็นเบอร์6เอ้ยเบอร์8นะครับเบอร์8นะครับเป็นเบอร์8นะครับเลขลักษณะแบบนี้ นะครับนะครับเป็นตัว L นะครับตัว L 6 6เหลี่ยมนะครับ6เหลี่ยมหรือ8เหลี่ยมเนาะ1 2 3 4 5 6อ่ะ6เหลี่ยมครับพี่น้อง6เหลี่ยมนะครับอุปกรณ์เรามี3อันนะครับมาใส่3อัน นะครับ เบื้องต้นก็คือ ต้องมางัดอันนี้ออกก่อนครับไอตัว จุก นะครับพี่น้องก็จะมาเปิดฝาตัวนี้ออกก่อนนะครับ วิธีการก็บ่ยากครับใครมีไขควงนะครับแบบนี้นะครับนะก็จิ้มไปด้านข้างมันนะครับนะจิ้มไปด้านข้างแล้วงัดออกนะครับใส่แห้งนิดนึง นะครับ งัดออก <coughs> นะครับงัดออกมันก็จะแข็งๆนิดนึงครับ งัดออกมาเลยนะครับเสียงดังมันหักกับดัก นี่ครับออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเนาะ <coughs> อันนี้ก็ยังถือว่าบ่สกปรกแฮงครับแต่ว่าสำหรับคนใดที่ใช้มาหลายปีก็จะมีคราบนะครับมีคราบ พวกไขมันนะครับพวกไขมันพวก อิหยังแน่ละหลาย หินปูน ตะกันน้ำ ติดอยู่ตรงนี้นะครับเขาก็เอาไปล้างทำความสะอาด นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีอีกอันนึงก็คือ มันจะเป็น น็อตตัวนี้นะครับแล้ววิธีการก็บ่ยากนะครับเรา ก็เอาเหล็กตัวนี้มานะครับนะเอาไขควงถอดออกถอดหัวมันออก ถอดออกนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ตัวนี้ก็จะเป็นหูอยู่หกเหลี่ยมครับเราก็ใส่ตัวหกเหลี่ยมมาใส่ เอาด้านสั้นใส่ ครับลักษณะแบบนี้ นะครับ ใส่เข้าไปมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ นี่ก็ได้แบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ หาตัวที่มันเหมาะครับ กับหัวมันนะครับ ผมเลือกตัวนี้นะครับ เบอร์ 10 เบอร์ 10นะครับเอาก็มาใส่ ประกอบใส่ทั้งก้นมันนะครับ แบบนี้ นะครับ นี่นะครับเนาะเอาแบบนี้มานะครับ ประกอบใส่นี้ นะครับก็ใส่เบอร์ 10ครับ เบอร์ 10ประกอบใส่ วนทวนเข็มนาฬิกาครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกาไปเรื่อยๆครับ ไอ้มันก็จะออกมาครับ ใส่มือซอยนิดนึง ออกมาแล้วพี่น้อง แบบนี้เด้อ นะครับ แบบนี้หัวมันจะพอดีกัน แบบนี้เห็นไหม หัวมันจะพอดีกัน กับเบอร์ 10ครับ เบอร์ 10 เบอร์ 10เนาะ พอออกมาเสร็จเรียบร้อย ก็ถอดออกเลยครับ ดึงออก นี่ออกมาแล้วพี่น้อง โอ้ สุดยอดครับ สุดยอด เบิ่งเลยพี่น้อง นะ ก็เอาไปล้างครับ ขี้ดินหลายแห้งนะครับ ขี้ดินหลาย ถึงมันจะขี้ดินครับ เป็นพวก ปูนนะครับ เป็นปูน เป็น คราบต่างๆนะครับเนาะ โอ้สกปรกแห้งพี่น้อง สกปรกแห้งนะครับ เบิ่งแน่พี่น้อง เดี๋ยวเอาไปล้างก่อนนะครับ ไปล้าง ทำความสะอาด ครับ จากลักษณะนะครับนะครับ ลักษณะ โอ้ สุดยอดอีหลี ขอออก โอ้ อาจจะเป็น10กว่าปีเลยครับ10กว่าปี แต่ว่ามันบ่ค่อยได้ครับ เวลาเรา ใช้งานมันบ่ค่อยประสิทธิภาพบ่ค่อยเต็มที่ ถ้ามีวิธีดีกว่านี้นะ ถ้ามีไผเครื่องมีเครื่องแบบแห้งๆยิงนะครับเนาะเครื่องยิงน้ำนะครับ จะออกดีๆ อันนี้ก็ สุดยอดพี่น้อง เป็นคราบเลยครับ โอ้โห แบบหลาย
อืม
ต้องเห็นบริเวณนี้นั่นที่ขาดลงไป อยู่ได้ยัง
แล้วจะประกอบกลับคืนเป็นไหมนี่
ขึ้นมา ให้มันสั่งใหม่
แต่ว่ามันสร้างประกอบมันบ่
ที่น้ำกันเถอะ ล้างข้างนอกแล้วโอ้ยแบบเมื่อยครับพี่น้องนะแล้วก็เปิดน้ำใช้เลยครับล้างออกไป นะครับใช้แปรงสีฟันก็ได้ครับ อันนี้แปรงสีฟันเนาะ นะครับใช้แปรงสีฟันกับ แนวอื่น ที่มัน เขาหาได้นะครับ ใส่แปรงสีฟันนะครับ ล้างออกไป พี่น้อง ขาดเดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวจะปีไปเนี่ย หลาย ก็เป็นขาบเป็นขาบเลยพี่น้อง นี่เขาก็สามารถที่จะเบิ่งได้มีหอดลวดนะครับพวกลวดพวกนั้นข้างในก็มีครับมันตกค้างอยู่ข้างในนะครับ เปิดล้างครับแล้วเดือนละเทื่อก็ได้ อันนี้10 ปีนี่โดนเกินไปครับ ครับหลังจากที่เราล้างเรียบร้อยนะครับเนาะ ล้างเรียบร้อยมันก็ ถังมันก็จะสะอาดนะครับ ก็สะอาดบ่มีคราบนะครับอันนี้ก็สะอาด พอสมควรครับใส่ได้นะครับนะก็ลองที่น้ำดูตรงนี้ครับแผ่นที่เราล้างมาเรียบร้อยนะครับ ก็สะอาดนะครับด้านล่างก็บ่มีหินปูนแล้วนะครับ สะอาดเรียบร้อยข้างล่างก็สะอาดนะครับ เราก็เอามาใส่ กบลงไป ง่ายๆแบบนี้ละ คือบัวเขาละ ประกอบขึ้นนะครับเอาน็อตใส่ จากนั้นลงไป นะครับ ไขควงตัวเก่าเฮานะครับที่เฮาประกอบร่างมันมานะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกาครับ ตัวนี้ลงไป นะครับมันจะเห็นเดือยมันอยู่นี่นะครับนี่คือเดือยมัน มันจะมีเดือยสองด้านนะครับ เขาก็เอาด้านนี้มันใส่นี่ตัวนี้ เอาเดือยใส่ให้มันตรงเดือยนะครับ ใส่ลงไป หมุนเบิ่งนะครับนะ โอ้ของปรื้อของปรื้อนะครับนะ แต่ถือว่าใส่ได้ครับพี่น้อง โอ้ยเกือบลืมแนะนำพี่น้องตอนที่เฮาเฮ็ดนะครับโดยเฮา หมุนปุ่มนะครับไปในจุดน้ำทิ้งไว้ด้วยครับเด้อ นะครับ ปล่อยน้ำทิ้งไว้เดนไว้นะครับเพื่อจะให้น้ำมันออกแล้วก็ให้ฝุ่นมันออกนะครับเนาะถ้าน้ำปิดไว้แน่นี่ปุ๊บ <laughs> มันจะบ่ออกครับพี่น้อง นะครับว่าฝุ่นยังที่เฮาล้างมันจะบ่ออกเฮาต้องเป็นเปิดปล่อยน้ำไว้แบบนี้นะครับแต่ละก็อย่าลืมถอดปลั๊กนำนะครับเด้อถอดปลั๊กกันไฟดูดเลยนะพี่น้องกันไฟดูดเนาะแล้วก็หมุนมาถึงจุดน้ำทิ้งนะครับก่อนที่เราจะ ไปถอดทำความสะอาด นะครับอันนี้ก็ต้องเฮ็ดอันนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะมาทดสอบเบิ่งครับว่าหลังจากที่เราประกอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะ เป็นแนวใด นะครับเอาแบบบานๆเลยนะครับเนาะเดี๋ยวปิดไว้กันพี่น้อง ทดสอบเบิ่งครับพี่น้องเฮาเปิดน้ำใส่เรียบร้อยนะครับนะเดี๋ยวลองหมุนเบิ่งกันมันเป็นยังไง อ้าวบ่หมุนอ้าวหมุนอยู่ครับโอเคครับ เรียบร้อยสามารถหมุนได้ตามปกติครับ ใครมักคลิปนี้นะครับเนาะหรือว่าคิดว่ามันเป็นประโยชน์ นะครับเนาะก็ ซอยกดไลค์ครับกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อีสานล้านแปดนี่นะครับเด้อ นะครับจะได้เฮ็ดคลิปดีๆ มาให้พี่น้องเบิ่ง อีกต่อไป นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ